เอาละสิครับคุณผู้ชมครับเปิดเรื่องช็อกเรื่องจริงก่อนเกมทีมชาติไทยพบกับทีมชาติศรีลังกาในศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกซึ่งเกมนี้เราจะพลาดไม่ได้นักเตะทุกคนจะพลาดไม่ได้รวมถึงโค้ชอิชิด้วยครับจะลงชุดตัวจริงเต็มสูบเต็มระบบซึ่งก็มีคาดการณ์ออกมาเกี่ยวกับแท็กติกที่โค้ชอิชิจะใช้นะครับบอกเลยว่าโคตรดีเป้าหมายเดียวก็คือแชมป์กลุ่มและเราเองก็อาจจะได้เห็นชนา-ธิปจ่ายพาทริค-ศุภณัฏฐ์ลงเป็นยิงโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนั่นครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานะครับในวันนี้เนี่ยมีโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทยถึง2คู่2ชุดนั่นก็คือชุดเยาวชนอายุ23 ปีของเราด้วยนะครับที่จะมีแข่งขันในรายการโดฮาครับพบกับโครเอเชียแต่ว่าจะแข่งขันกันดึกหน่อยส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับจะมีโปรแกรมเอเชียนคัพพบกับทีมชาติศรีลังกาในรอบคัดเลือกเอเชียโดยทีมชาติไทยของเราก็เตรียมที่จะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานครับต้อนรับการมาเยือนของศรีลังกาที่ใช้แข้งโอนมาเพียบในการแข่งขันรอบนี้เกมนี้เนี่ยมีความสำคัญต่อทั้ง2ทีมนะครับมันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของเส้นทางรอบสุดท้ายเอเชียนคัพที่ซาอุดิอาระเบียไทยเราเนี่ยก็หวังว่าจะเก็บ3แต้มให้ได้เพื่อลุ้นเป็นแชมป์กลุ่มส่วนศรีลังกาเองครับพวกเขาก็ต้องการสร้างเซอร์ไพรส์และก็เก็บแต้มให้ได้เพื่อเพิ่มโอกาสในการลุ้นเข้ารอบก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันเลยครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดเพิ่งเอาชนะอัฟกานิสถานมา2-0ซึ่งรูปแบบการเล่นเนี่ยการเดบิวต์เกมรุกผมชอบมากนะหลากหลายมีมิติทั้งริมเส้นทั้งทะลุช่องหรือว่ายกตัดข้ามในกองหลังเนี่ยมีมิติเกมรุกเยอะมากครับแต่ก็ยังใช้โอกาสเปลืองเยอะเหมือนกันโค้ชเองก็ติวเรื่องนี้แล้วก็ติวเข้มแท็กติกกันแบบอุตลุดหลังจากจบการแข่งขันเกมนั้นซึ่งล่าสุดครับบทสัมภาษณ์ก่อนเกมนะอิชิเองก็ตัดสินใจถึง3เรื่องสำคัญก่อนที่จะเจอกับศรีลังกาโดยเรื่องแรกครับบอกว่ายังใช้นักเตะชุดเดิมเป็นส่วนใหญ่จากเกมอุ่นเครื่องเนื่องจากทำผลงานได้ดีแล้วก็มีความพร้อมสำหรับรอบคัดเลือกคือจะเอาชุดทีมชาติไทยเราชุดนี้แหละเป็นชุดหลักที่จะเล่นตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์รอบคัดเลือกเอเชียนคัพอยู่ที่ว่าในระหว่างทางเนี่ยผู้เล่นคนไหนฟอร์มดีฟอร์มเด่นเรียกติดเข้ามาเผื่อว่ามันจะจูนกันไปได้อีกและก็อีกข้อหนึ่งครับก็คือเตรียมรับมือกับความดุดันของศรีลังกาโดยโค้ชอิชิเองก็ได้มีการศึกษาการเล่นของศรีลังกามาพอสมควรในเกมที่พบกับสปป.ลาวซึ่งศรีลังกาเนี่ยจะเล่นด้วยความแข็งแกร่งและก็ดุดันก็เลยทำให้ทีมงานสตาฟเนี่ยเพิ่มความเข้มข้นในการฝึกซ้อมไปอีกระดับหนึ่งก่อนที่จะมาเจอกับศรีลังการอบนี้ และเป้าหมายสำคัญเลยครับที่โค้ชอิชิย้ำนักย้ำหนาก็คือการเป็นแชมป์กลุ่มเท่านั้นการเป็นแชมป์กลุ่มเท่านั้นนะครับเพราะมองว่ามันเป็นเป้าหมายสำคัญเลยนะไม่ว่าเราจะชนะกี่ลูกก็ตามเราไม่ต้องการว่าเฮ้ยเราจะยิง 4-0 5-0 แต่ขอให้ชนะไว้ก่อนคือแค่นั้นเลยครับเป้าหมายสำคัญและก็ยังมีการเคลียร์ประเด็นเกี่ยวกับธีรศิลป์แดงดาด้วยที่ไม่อยู่ในลิสต์50 คนสุดท้ายซึ่งอิชิก็ออกมายืนยันเรื่องนี้นะครับว่าธีรศิลป์แดงดาเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปต่อกับทีมชาติไทยในเอเชียนคัพเพราะต้องการนักเตะที่มีความต่อเนื่องในการลงเล่นอย่างที่ทราบกันครับไม่ใช่ว่าธีรศิลป์เนี่ยเล่นไม่ได้นะแต่ว่าตัวของเจ้ามุ้ยเองมีอาการบาดเจ็บอยู่ณเวลานี้ซึ่งก็ยังออกมาย้ำนะครับโค้ชอิชิบอกว่าการเลือกนักเตะครั้งนี้เนี่ยจะเน้นไปที่การสร้างทีมสำหรับอนาคตโดยเน้นไปที่ผู้เล่นอายุน้อยเพื่อเตรียมทีมสำหรับการคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบต่อไปไม่เกี่ยวว่าคุณภาพนักเตะไม่ดีหรือว่าไม่เด่นไม่เป็นแบบนั้นนะครับคือต้องการพัฒนาผู้เล่นในอนาคตก็เป็นแนวทางที่ชัดเจนนะผมว่าเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆกับการเลือกนิวเจนของไทยเราส่วนทางโค้ชศรีลังกาเองครับก็เรียกว่าออกมาสาดวาทะเด็ดบอกว่าทีมชาติไทยงานเข้าแน่เพราะว่าโค้ชศรีลังกาเนี่ยออกมาพูดแบบไร้ความกดดันจริงๆครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเกมเจอกับไทยเนี่ยผมพาทีมแพ้สหพันธ์ฟุตบอลก็คงไม่ไล่ผมออกจากตำแหน่งเนี่ยครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าสหพันธ์ฟุตบอลศรีลังกาไล่ออกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ฮามากแต่เขาเองก็เหมือนมีเป้าหมายเหมือนกันนะเขาบอกว่าถ้าพรุ่งนี้เอาชนะทีมชาติไทยได้เนี่ยคนไทยทุกคนเองก็งานเข้านะครับความกดดันอยู่ที่ทีมชาติไทยไม่ใช่เราดังนั้นเราจะสนุกไปกับสภาพอากาศดีๆสนามสวยๆแฟนบอลที่น่ารัก <laughs> เรามาแบบไม่กดดันอยู่แล้วครับเพราะว่าอยู่อันดับ200ของโลกอันนี้เป็นโค้ชศรีลังกานะครับก็จริงของเขานะเข้ามาแบบไม่กดดันนะเข้ารอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแฟนไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเข้ารอบได้เนี่ยโอ้โหมันจะยิ่งใหญ่กับประเทศศรีลังกามากๆโดยเรามาเจาะลึกกันดีกว่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์ทั้งชุดผู้เล่นตัวจริงจะส่งใครลงเล่นบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มจากสถิติการพบกันก่อนครับไทยกับศรีลังกาเนี่ยเคยพบกันมาทั้งหมด7ครั้งก่อนหน้านี้ซึ่งเราก็ชนะไปทั้งหมดเลยนะครับไม่แพ้นะยิงไป13ประตูเสียเพียงแค่2ประตูซึ่งสถิติเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะแสดงให้เห็นแล้วว่าเราได้เปรียบ 7-0 อย่างชัดเจนเรียกว่าดูดีกว่าในทุกด้านนะครับนอกจากอันดับโลกที่ห่างถึง103อันดับสถิติ5เกมหลังสุดถ้าเกิดให้ไล่มาตั้งแต่ปี 1993 นะไทยเราชนะศรีลังกา 1-0 และก็ชนะมา 3-0 ปี 2001 เราชนะมา 4-2 ปี 2022 เนี่ยเราชนะมา 2-0 ในเกมล่าสุดก็สกอร์เนี่ยถือว่าค่อนข้างขาดนะครับ2ลูกเป็นอย่างต่ำซึ่งก็ได้เปรียบทุกอย่างจริงๆโดยเฉพาะอันดับโลกและก็มูลค่าของทีมครับอันดับ ranking ล่าสุดของไทยเราตอนนี้อยู่อันดับที่97ของโลกและก็เป็นทีมอันดับ17ของเอเชียส่วนศรีลังกาครับอยู่อันดับที่200ของโลกซึ่งเป็นอันดับรองสุดท้ายของเอเชียนะโดยมีเพียงกวมที่อยู่อันดับต่ำกว่าและก็นอกจากนี้ครับหากเปรียบเทียบถึงมูลค่าทีมเนี่ยนักเตะทีมชาติไทยเรามีมูลค่าถึง 314 ล้านบาทส่วนศรีลังกาครับมีมูลค่าเพียงแค่ 61.5 ล้านบาทโดยเป็นชนา-ธิปแหละที่เป็นนักเตะมีมูลค่าสูงสุดอยู่ที่1ล้านยูโรซึ่งความแตกต่างก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เราห่างแบบโอ้โหห่างเยอะมากนะครับโดยเฉพาะอันดับโลกเนี่ยห่างถึง103อันดับแล้วจากฟอร์มล่าสุดเนี่ยไทยเราก็มีฟอร์มค่อนข้างดีนะเกมรุกหลากหลายการเข้าทำที่ตื่นตาตื่นใจในขณะที่ศรีลังกาครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะอยู่อันดับ200ของโลกแต่ก็สามารถเอาชนะทีมชาติลาวได้ในเกมล่าสุด 2-1 ในการอุ่นเครื่องครั้งล่าสุดเลยเนี่ยแหละครับเป็นเหตุผลที่ศรีลังกาเขาบอกว่ามาแบบไม่กดดันเหมือนเขาจะเล่นจิตวิทยานะให้ผู้เล่นของศรีลังกาเองที่ฟังบทสัมภาษณ์เนี่ยไม่ได้กดดันอะไรครับเล่นตามแท็กติกแล้วก็วิ่งสู้ฟัดซึ่งเขามีการโอนผู้เล่นสัญชาติเนี่ยมาเยอะเกือบครึ่งทีมเลยมันก็เลยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับถ้าเกิดมีการโอนย้ายผู้เล่นสัญชาติมาเนี่ยอันนี้เราจะมองอันดับโลกไม่ได้นะครับอันดับโลกแทบไม่เกี่ยวเลยไม่ว่าคุณจะอันดับ200 300แต่ถ้าเกิดคุณโอนผู้เล่นที่เก่งๆมาเนี่ยทีมคุณก็พัฒนาแบบก้าวกระโดดไม่ต้องรอ up level อันดับโลกขนาดนั้นอย่างอินโดนีเซียเนี่ยก็ up ขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเมื่อใช้ตัวโอนจากเนเธอร์แลนด์แต่บางงานตอนนี้เหมือนจะปลดโคนแล้วสำหรับอินโดนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาคาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยกันบ้างนะครับเดาใจโค้ชอิชิยังไม่มีใครเดาใจโค้ชอิชิถูกเลยนะครับแต่ละเกมเขาจะมีแท็กติกเป็นพิเศษคิดพิเศษที่แฟนบอลอย่างเราคาดไม่ถึงและก็จะมีการผสมผสานระหว่างนักเตะตัวหลักจากเจลีกและก็ไทยลีกอยู่ตลอดซึ่งเกมนี้เนี่ยผมคิดว่ามาซาดะอิชิอิจะจัดผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดลงสนามโดยมาไล่จากผู้รักษาประตูกันก่อนครับผมคิดว่าปฏิวัติคำไหมไม่น่าจะพลาดกับตำแหน่งตัวจริงเพราะว่ามันเป็นเกมที่สำคัญไม่ใช่เกมอุ่นเครื่องส่วนคู่เซนเตอร์ครับยังเชื่อมั่นกับโจนาธานเข็มดีนะถ้าเกิดหายจากอาการบาดเจ็บ 100% น่าจัดได้ลงและก็จะลงยืนคู่กับเอเลสดอลเลาะเป็นคู่เซนเตอร์มหาโหดในอาเซียนนะครับเจอกันมาแล้วอาเซียนเนี่ยร้องเลยเมื่อเจอเอเลสเมื่อเจอโจนาธานส่วนชินภัทรที่ฟอร์มดีๆในเกมที่แล้วเนี่ยอาจจะต้องพักเพราะว่าลงเล่นเต็มเกมไปแล้วโค้ชอิชิเห็นฟอร์มไปแล้วเกมนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการให้โอกาสโชว์ฟอร์มได้อย่างเต็มที่อาจจะคงนั่งสำรองก่อนนะครับหรือไม่ถ้าเกิดอิชิอยากลองอีกรอบนึงเนี่ยอาจจะส่งชินภัทรลงเต็มเกมอีกก็ได้อันนี้เรายังเดาใจไม่ได้ 100% นะครับส่วนแบ็กซ้ายที่เป็นปัญหาของทีมชาติไทยเราเลยครับเกมที่แล้วอิชิใช้อิลฟานดอลเลาะแต่ว่าเกมนี้มันลองไม่ได้นะครับอาจจะโยกนิโคลัสเนี่ยมาเล่นซ้ายก่อนแล้วก็ให้ศุภณัฏฐ์บุรีรัตน์มาเล่นฝั่งขวาและก็ตำแหน่งมิดฟิลด์ครับแฟนบอลไทยหลายคนเชียร์ธนวัฒน์มากอยากให้ลงเล่นแต่ยังไงก็ต้องคิดว่า เป็นวีระเทพมาก่อนเอาโชว์ไว้ก่อนและโค้ชอิชิเองก็อาจจะเร่งนะครับเร่งเกมตั้งแต่เริ่มต้นเลยส่งเบนจามินเจมส์เดวิดและก็ชนาธิปลงเล่นเกมรุกพร้อมกันเพราะว่าเคยลงเล่นกันมาแล้วเบนกับชนาธิปเนี่ยเป็นสไตล์ที่เกือบจะเหมือนกันนะเบนเนี่ยเลี้ยงกินตัวได้ครองบอลเหนียวส่วนชนาธิปพาบอลไปข้างหน้าได้นะครับและก็หาจังหวะจ่ายอยู่ตลอดเวลาแต่ผมคิดว่ามันก็ต้องมีอีกคนหนึ่งแหละที่คอยเล่นให้มีความหลากหลายไม่แน่นะครับอาจจะเป็นธนวัฒน์เนี่ยลงมาแทนเบนจามินก็ได้อันนี้เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันช่วงบ่ายๆเนี่ยก็น่าจะประกาศรายชื่อผู้เล่นตัวจริงแล้วและแนวรุกครับแนวรุกเนี่ยผมค่อนข้างอยากให้เป็นแบบนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยเอาสุภโชคฝั่งขวาเอาศุภณัฏฐ์และก็หน้าเป้าเอาพาดิกกุตตาบสั้นโดยโค้ชชีเนี่ยจะเน้นระบบ 4-3-3 เป็นพิเศษนะครับระบบนี้พาดิกเนี่ยยืนเป็นหน้าเป้าศุภณัฏฐ์กับสุภโชคยืนซ้ายขวาเนี่ยอันตรายมากๆแล้วการจะไปพักพาทิกเนี่ยผมว่าอิชิไม่ทำแบบนั้นแน่นอนครับฟอร์มกำลังดียิง2ลูกน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางบอลกำลังมั่นใจซึ่ง line up เนี่ยน่าจะออกมาประมาณนี้ก็ถือว่าแข็งแกร่งชุดใหญ่เหมือนกันนะครับผู้รักษาประตูปฏิวัติคู่เซนเตอร์โจนาธานเอเลียสดอลเลาะแบ็กซ้ายขวาก็นิโคลัสกับสุภานันท์กองกลางก็วีระเทพเบนจามินชนาธิปหรือว่าธนวัฒน์กองหน้าเนี่ยสุภโชคศุภณัฏฐ์และก็พาทิกอันนี้เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้น line up ออกมาตรงนี้เนี่ยโอ้ผมก็แม่นแต่ถ้าไม่ตรงเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าเดาใจโค้ชอิชิไม่ถูกจริงๆซึ่งถ้าเกิดไทยเราสามารถเอาชนะศรีลังกาได้ครับก็จะมีคะแนนบวกเพิ่ม 4.47 คะแนนแต่ถ้าเกิดเสมอเนี่ยลบไป8คะแนนเลยครับและถ้าเกิดเราแพ้ลบไปถึง20คะแนนนะครับนี่แหละครับเป็นจุดที่อาจจะกดดันอยู่นะเรามีความได้เปรียบในเรื่องของสถิติการพบกันและก็อันดับโลกแต่ก็อาจจะมีความกดดันเนื่องจากต้องชนะเพื่อรักษาอันดับฟีฟ่าส่วนศรีลังกาเนี่ยเขาไม่ต้องกดดันนะครับแถมยังมีลูกครึ่งและก็โอนสัญชาติเพิ่มศักยภาพของทีมได้อีกซึ่งถ้าเกิดให้ผมคาดการผลการแข่งขันแม้ว่าศรีลังกาจะมีการเสริมผู้เล่นโอนสัญชาติหลายคนและก็พัฒนาขึ้นมากแต่ไทยเรายังเหนือกว่าทุกประตูก็น่าจะควบคุมเกมได้ไม่ยากนะครับอาจจะมีผลการแข่งขันที่ดีเลยอาจจะชนะถึง3-0ถามว่าโอกาสแพ้มีไหมโอกาสเสมอมีไหมผมว่าไม่มีนะการชนะเนี่ยชนะแน่แต่ว่าจะเล่นประทับใจไหมมันอีกเรื่องนึงศรีลังกาเนี่ยเหมือนมีผู้เล่นชี้ทางอยู่นั่นก็คือผู้เล่นโอนสัญชาติแต่ว่าคุณภาพของตัวโอนเนี่ยก็แตกต่างบางคนก็เก่งบางคนก็ไม่เก่งแต่ถ้าเกิดมองถึงฝั่งไทยเราครับมันง่ายไปหมดเลยนะทั้งตัวเลขของอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งสนามแข่งเราก็เล่นในบ้านนี่คือเกมที่ง่ายที่สุดของทีมชาติไทยเราที่จะต้อง3แต้มเท่านั้นนะครับและก็อาจจะมีแรงกดดันนิดนึงกับแฟนบอลคือต้องเล่นให้สวยงามการเข้าทำสวยยิงได้เยอะๆซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยโค้ชชิเองก็พาทีมชาติไทยเราสู้กับทีมที่แข็งแกร่งได้อยู่ตลอดนะครับแต่มักเจอปัญหา เวลาเจอทีมที่อ่อนกว่าหรือว่าเจอทีมที่มาตรฐานเดียวกันอย่างฟิลิปปินส์อย่างชิงแชมป์อาเซียนรอบที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ฟอร์ม drop ไปหลายเกมเหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะติดขัดวิธีการเข้าทำความคมใช้โอกาสเปลืองอย่างเกมที่เราเจอกับอัฟกานิสถานซึ่งเกมนี้ผมว่าน่าจะมีการติวเข้มแท็กติกแล้วก็ติวเรื่องของความเด็ดขาดมามากพอสมควรโดยจะแข่งขันในวันนี้นะครับเวลา 19:30 น.มีความสำคัญมากๆถ้าเกิดเราชนะเราจะยืนเป็นตำแหน่งจ่าฝูงรอก่อนซึ่งสายการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยจะมีเติร์กเมนิสถานศรีลังกาและก็ไต้หวันซึ่งเงื่อนไขก็ชัดเจนอยู่แล้วครับต้องจบแชมป์กลุ่มเน้นย้ำมากๆยังไงรอชมรอติดตามทีมชาติไทยของเรากันได้และอีกการแข่งขันหนึ่งครับเป็นการแข่งขันของน้องๆชุดU23 ปีที่วันนี้จะเจอกับโครเอเชียในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาในประเทศไทยเรารอติดตามกันได้เลยนะครับและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันแบบจัดหนักจัดเต็มได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย